สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คอมเมนต์สองฝั่งโขง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top ลาว Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวแห่มโนว่ารวยกว่าคนไทย แต่สุดท้ายเจอคนไทยดึงสติจนแทบไปไม่เป็น ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าสืบต่อหลังจากเหตุการณ์ที่มีคนลาวจำนวนมาก แห่นำรถส่วนตัวเดินทางไปประเทศไทย เพื่อไปเติมน้ำมันไว้และใช้เส้นทางในประเทศไทย และกลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังในตอนนี้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏว่ามีคนลาวบางคนบางส่วนฉวยโอกาสใช้โอกาสนี้สวนกลับคนไทยโดยเฉพาะสื่อข่าวไทยที่มักจะมีการนำเสนอถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับเงินกีบของลาวที่ปัจจุบันนั้นอ่อนค่าไม่มีความหมาย เพราะเงินเฟ้อและด้วยเหตุนี้เองทำให้คนลาวแห่มโนว่าคนลาวมีแต่คนรวยอยากไปเที่ยวไทยนั้นก็ไปได้ไม่สนเงินเฟ้อแถมคนลาวหลายคนยังรวยกว่าคนไทยอีกด้วยซ้ำนอกจากนี้ยังมีหนุ่มยูทูบเบอร์ลาวออกมารายงานสถานการณ์จริงและมีการแอบตอกกลับคนไทยไหนว่าบอกว่าคนลาวทุกข์คนลาวไม่มีเงินเงินกีบอ่อนค่าแบบไม่มีความหมายแต่ทางด้านหลังของหนุ่มยูทูบเบอร์เห็นมีแต่รถคนลาวเตรียมไปเที่ยวไทยหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้คนลาวและคนไทยต่างก็ไม่เห็นด้วยที่หนุ่มคนนี้ ที่นำเสนอภาพรวมของเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนลาวผ่านเหตุการณ์เดียวแล้วก็มาเหมารวมว่าคนลาวมีแต่คนรวยแบบที่ลืมไปเลยว่ายังมีคนลาวอีกหลายล้านคนที่ยังหาเช้ากินค่ำในสปป.ลาวไม่มีเงินไม่มีเวลาไปเที่ยวยังมีอีกหลายแสนคนที่รอไปทำงานที่ประเทศไทยเพราะเศรษฐกิจ ภัยอัตราเงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อคนลาวอีกหลายล้านคนส่วนคนลาวที่มีความสามารถเดินทางไปต่างประเทศหรือมีรถส่วนตัวเป็นเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรลาวซึ่งอาจจะเป็นพนักงานรัฐหรือ นักธุรกิจพ่อค้าที่มีการค้าขายเถื่อนหรือบางคนนั้นหากินแบบไม่โปร่งใสทำให้คนลาวบางกลุ่มมีเงินมากกว่าคนลาวทั่วไปที่พูดได้เลยว่ายังมีความเหลื่อมล้ำสูงในสังคมลาว คนรวยก็รวยกระจุกคนจนก็จนกระจาย การวัดคุณภาพชีวิตของประชาชนต้องวัดจากค่า จี ดี พี ต่อคน จี ดี พี ต่อหัวของประชากรลาว แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทต่อคนต่อปีส่วนทางด้านของประเทศไทยมี จี ดี พี ต่อหัว ต่อคนอยู่ที่ สองแสนห้าห หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าจุดสาม บาทต่อคนต่อปี พูดได้เลยว่าคนลาวกับคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกันพอสมควรเมื่อวัดจาก จี ดี พี คนลาวส่วนมากก็ยังไม่รวยเท่ากับคนไทย ที่เมื่อเปรียบเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวแล้ว ทำให้มีคนลาวคนไทยจำนวนมากแห่ดึงสติคนลาวเหล่านี้ที่ยังคิดว่าคนลาวยังมีคนรวยไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากภัยเงินเฟ้อ คนลาวได้พูดว่าคุณน่ะยังไม่เข้าใจว่าเขาวัดกันที่โดยรวมของประเทศ ไม่ใช่ว่าเอากลุ่มคนแค่นี้มาวัด ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนลาวบางคนน่ะ แค่มันมีกินไปวันๆ หรือมีน้ำมันเติมรถไปวันๆน่ะ มันก็บอกว่าประเทศลาวดีแล้ว นี่แหละที่เขาว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ พวกไม่มีการศึกษา มันก็คิดได้แค่นี้แหละ แค่มีกินไปวันๆน่ะ มันก็บอกว่ามันเจริญแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนไทยอยากให้คนลาว คนเขมร คนพม่ารวยๆ ไม่เคยคิดอิจฉาเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณคนลาวที่มาเที่ยวไทย สะดวกสบายทุกด้านครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พี่น้องสปป.ลาวที่ขับรถมาเที่ยวไทย ท่านน่ะคือคนรวยถูกต้องแล้ว ท่านคือกลุ่มเป้าหมายของการท่องเที่ยวไทย ท่านมาเที่ยวมาใช้จ่ายในประเทศไทย เราก็ดีใจและยินดีต้อนรับ ด้วยความยินดียิ่งหวังว่าท่านคงได้รับการบริการที่น่าพอใจ วันหน้าอย่าลืมมาเที่ยวอีกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ปตท.ลาวออกมาให้คำตอบสังคมว่าจะอยู่ต่อหรือถอนตัวออกจากลาวจริงๆ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กับสถานการณ์ที่ปตท.ลาวจำกัดที่กำลังถูกกระแสดราม่าถาโถมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากสื่อสังคมออนไลน์ตั้งแต่ในฝั่งสปป.ลาวจนถึงฝั่งไทย ที่ในตอนนี้กำลังมีข่าวลือว่าทางด้านของบริษัทในปตท.ลาวกำลังมีการจำกัดการนำเข้าน้ำมัน มาที่สปป.ลาวเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และนอกจากนั้นยังจะมีการเตรียมถอนตัวออกจากสปป.ลาว ไปจนถึงมีคนลาวบางส่วนเริ่มมีการออกมารายงานว่าเริ่มมีบางสาขาในปตท.เริ่มมีการปิดให้บริการ หรือบางปั๊มก็ไม่มีน้ำมันเลย จากกระแสข่าวที่ออกมาในตอนนี้ทำให้ล่าสุดทางด้านของบริษัทปตท.ลาวจำกัดก็ได้มีการรีบออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแบบสดๆร้อนๆผ่านทางด้านของ เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการของทางบริษัท โดยเนื้อหาได้ระบุว่าทางด้านของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัด ยังให้บริการตามปกติหลังจากที่มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลายช่องทางได้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางด้านของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัด จะมีการถอนตัวปิดตัวให้บริการในลาวมีการทยอยปิดปั๊มน้ำมันและบริษัทปตท.แห่งประเทศไทยจะไม่ส่งน้ำมันให้กับสปป.ลาวทำให้ผู้ได้รับข่าวสารข้อมูลมีความเข้าใจผิดและทางด้านของบริษัทปตท.ลาวจำกัดพวกเราจึงขอชี้แจงภาพที่ถูกเผยแพร่ในข้อมูลดังกล่าวว่าไม่มีมูลความจริงและขอเรียกร้องให้สังคมออนไลน์จงใช้วิจารณญาณในการติดตามและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่มีมูลความจริงนอกจากนี้บริษัท พี ที ที ลาวจำกัดเป็นบริษัทจำหน่ายน้ำมันภายในได้รับการสนับสนุนน้ำมันจากบริษัทนำเข้าและส่งออกเป็นอย่างดีและจะมีการดำเนินธุรกิจเป็นปกติในสปป.ลาว และทั้งนี้ทางด้านของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดก็ขอแสดงความขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนการใช้บริการตลอดมา ทางบริษัทของ พี ที ที ลาวจำกัดขอสัญญาว่าจะพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการให้ดีขึ้นให้ตรงกับการขยายตัวของสังคมลาวต่อไปและนี่เป็นการรายงานของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดว่าไม่มีการถอนตัวจากสปป.ลาวและไม่มีการงดส่งน้ำมันตามข่าวลือและยืนยันจะอยู่ต่อในประเทศลาวตลอดไปถึงแม้จะมีกระแสดราม่าถาโถมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในของบริษัทปตท.ลาวที่ได้รับผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนจนต้องมีการจำกัดการนำเข้าน้ำมันของสปป.ลาวทำให้คนลาวนั้นแตกตื่นกับข่าวนี้และข่าวผู้จัดการลาวและรองผู้จัดการที่โดนส่งกลับไทยและบริษัทปตท.ลาวล่าสุดก็ไม่มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเลยคนไทยยังคาใจอยากให้บริษัทปตท.ลงโทษสปป.ลาวต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าว โดยภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าเอกสารลาวไม่น่าเชื่อถือคณะรัฐกรไม่ออกมาชี้แจงการจับคนไทยก็ไม่ออกมาอธิบายแสดงความเสียใจและขอโทษไทย ไม่ผิดที่ออกมาแจ้งเตือนว่าเงินกีบนะไม่มีค่าซื้อน้ำมันไม่ได้หลายเรื่องราวที่คนลาวนั้นทำกับคนไทยเช่นนี้ กรณีสสเพชรบูรณ์มาลงทุนที่ลาวทางที่ดีน่ะห้างร้านค้าปตท.ควรจะถอนตัวออกจากลาวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศที่ห้ามขุดไส้เดือนประเทศที่ห้ามขายหน่อไม้ประเทศที่ห้ามนอนบ้านเพื่อนประเทศที่ห้ามพูดความจริงวงเล็บ คล้ายบางประเทศอยู่นะบางประเทศที่เอาปลาร้าไปใส่พูดในสภา และประเทศที่ถนนเหมือนดาวอังคาร นี่คือเอกลักษณ์ของลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าภาครัฐไม่ได้ชอบคนไทย ไม่ต้องมาหลอกให้คนไทยไปเที่ยวหรอกนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้โง่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ส่งคนมาเคลียร์เรื่องของปออ ทอตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ แต่ในใจน่ะ อิ่ม ยิ้มย่อง ที่ทำภารกิจสำเร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ